ครับกับสวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่องคนเมือง Fishing นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับผมมาตกปลากดแม่น้ำนะครับ นี่ก็น้ำแดงนะฮะแดงนิดหน่อยแล้วเริ่มใสแล้วครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามช่องคนเมือง Fishing นะครับผมกดถูกใจกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเราจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะครับผม งั้นเราไม่พูดเยอะแล้วครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ เหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็น เหยื่อหมักนะครับผมนี่นะครับ เหยื่อหมักสำลีนะ ครับเบ็ดของผมก็นี่นะครับผม ตะขอนะครับเบอร์4นะครับผมตูดแบนนะครับผม นะครับตอนนี้ก็5 โมงเกือบ6 โมงแล้วมั้ง6 โมงกว่าๆแล้วครับนะครับ ตะขอนะครับผมไปปั้นเหยื่อนะครับทำเองครับโมเอง นะ แล้วก็ถุงครับ ปั้นเหยื่อ
พอไปออกหน้าเต็มยับยับ
นี่ก็พานเต้นะครับอยู่กับเซียนเต้ข้างหลังนะ
เต็ม ไปพูดนะ
ครับผมก็จะโยนไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมแค่ตกข้างหน้านะครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวกลับบ้านไหมนะครับผม มันๆครับ โยนเลยครับ นี่ ก็ ตั้งตะขอครับ นั่งไว้อ๋อ พอดีมีน้ำแดงมาด้วยครับวันนี้นะครับ ก็จะ ทำการ สาดเลยครับผม แล้วก็เก็บไว้นะครับเผื่อจุ่มในตะขอด้วยนะครับ ครับน้ำแดงครับผมสาดเลยครับน้ำแดง ดูปลาเข้าฝูงครับ อย่าให้ไอโดเข้านะ <laughs> ขอเป็นปลากดนะฮะ ขอบคุณครับ ปลาตัวแรกจะมาตอนกี่โมงครับ กระดิ่งด้วย ครับอยู่ครับท่านผู้ชม้
เอาแล วเอาแล้ว
โอ้โหปลาอะไรวะ ตะเพียนครับ <laughs> ปลาตะเพียนครับผม
เราไปนะ
เป็นปลาตะเพียนนะครับ
เพียน
ผมว่ากินแปลกๆครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ นี่ครับไซส์สวยๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ไซส์สวยๆครับผม ไม่ใช่ปลากดแต่เป็นปลาเก็ตนะครับ โอ้สวย มันๆครับตัวแรก ของเราไม่ใช่เป้าหมายครับแต่ก็ดีครับหมันครับ
ปลาออกขนาดนักเนี่ยมันบอกกินเนี่ย
ห้ามฟาดน้ำนะ
เอาละเอาละละ
อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับมาครับโอ้ ได้ครับ โอ้ ตะเพียนอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห กินแรงมากครับใจนี้ เยอะนะฮะ
ได้อยู่
โอ้โห นึกว่าเป็นในกดคัง
ครับพอตะวันตกดินนะครับก็ไม่ค่อยมีปลามาตอดเหยื่อสักเท่าไหร่นะครับผมก็ เลย ต้องขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้ปลาแค่2ตัวนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับรอน้ำแดงกว่านี้นะครับผมจะไปตกให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ ห้ามลืมนะครับฝากกดติดตามช่องคนเมืองฟิชชิ่งกดถูกใจกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะครับผม วันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ